คะ นี่เราจะเข้าอ้าวโฆษณาเฉยเป็น โอเคค่ะเราจะเข้าแมปกันนะ เอ๊ะ เราไปดูชื่อโอ้นี่มันอนามุตนี่นา ไปหาไปหาคุณอนามุตกันเถอะ เฮ้ยไม่ใช่รถนี้สิ เออ รถคันนี้
ต่อไปก็จะเป็น เออจากไอ้นี่นะคะ
อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเด็กน้อย เด็กไม้
อ่า
เด็กน้อยสวัสดี อือหือฝาแฝดทุกคนเลย ขนมปังไอ้นี่ก็ขนมปัง ไอ้นี่ก็แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์
ว้ายตก map ตก map อะ
เฮ้ยคนจะร้าย
ขอโทษนะคะ
โอ๊ยเฮ้ยทำไมทำไมเดินค้างเสียโอ้ ถือว่าเอาเฮลิคอปเตอร์
ตก map อะทุกคน ว้ายเกิดใหม่ตรงนี้ทุกคน
มามานั่ง มานั่งไง
เจอกล้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
นาเข้ามาตรงนี้แล้วก็เจอกล้วยแล้วก็เจอ
<laughs> อนาเห็นพี่ไหมเนี่ย
ไหนอยู่ไหน
เห็นไหม
ไหน
โอ๊ย
เฮ้ย พี่ขวัญนาเจอนี้ด้วย
<laughs> อะไร อะไร พี่ออก
เจออันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ย อันนาเอาแป๊บ
เอาอันนาตกเลย
สร้างบ้านตรงนั้น
ก็อันนาตกไงอ่ะก็อันนากดยิงอ่ะ
พี่นายิง
เออแล้วจะมาโทษคนอื่นเลยเพื่อ อย่าไปรับ
เฮ้ยเฮ้ยเกิดมาก็เจอนี้ ฮัลโหลมามี
อ้าวหายแล้วเหรอ
อือหือพี่ขวัญอานารู้นะว่าจะดักแก้อานาอยู่ตรงเนี้ย
อะไรไม่ได้อยาก
อานาไม่ตกเดี๋ยวนาช่วยสร้างบ้านนะ
ไอ้ตกอะ
เดี๋ยวนาช่วยสร้างบ้านนะ
ตกอะ
โอเคไหม
แป๊บอนามอนาอนาตามพี่มา พี่มีที่จะสร้างบ้านอยู่
แป๊บ แป๊บเอ้าใครยิงอ่ะ
ก็เพื่อนเอ้ยนี่ไงอีตัวนี้แหละเดี๋ยวพี่โหวตมันออกให้
อานาตาย
โหวตแล้ว อนาตามพี่มาออกมาจากบ้านก่อน
แล้วนี่อยู่ไหนไม่รู้
โอ้โห โอ้ย ไม่เห็นพี่เหรอ อยู่ใต้ท้องอ่ะ เนี่ยบนสวรรค์ มา มานี่ มา
หมี หมี ผมใครอ่ะไม่ใช่
หนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียงเก้าสิบเก้าบาท แป้งพับหน้าเด้งตัวดังในเกาหลี คุมมันกันน้ำกันแดดกันเหงื่อปกปิดจุดด่างดำฝ้ากระรอยสิว ติดทนตลอดทั้งวันครบจบในตลับ
ทำไมท่านะเป็นอย่างนี้
ซื้อด่วนวันนี้วันเดียวเท่านั้น
ใครทำมันนะ จานมันจะจามจ้านี้ จะอุ้มจัง
ได้ ได้เลย ดืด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 
มันสามารถทำได้กันได้
ตึด
นี่
เออโอ๊ยทำไมพี่เตี้ยดงอ่ะ โอ้ยส้นส้นตีนไม่อยู่ข้างบน
จะเป็นติ๊กกีตาร์เก่งจริง
พี่เวียนหัวนะ เอ้ยอยากได้ขนม
ไม่รู้ใครบ่น ขับเลย
<laughs> แต่บนหลังท้องฟ้าเด้งเด้งเด้ง
อย่ารู้นะ เก๋
อะ
ไม่โหวตได้โหวตได้โหวต อีนี่มันฆ่าหนู ไม่โหวตไม่โหวตไม่โหวตเนี่ยพี่ขวัญจะโหวตตัวเอง
แต่งงานกับผมไหมครับ
เอาดอกไม้มาจากไหน
โอ้ยเอามาจากท่า เอ้ย เพื่อนตาย
จำนะ
อนาพี่มีธนูไหมอะอนาดูพี่หน่อย โอ๊ยหน้าอนามีธนู เดี๋ยวจะแต่งงานกับผมไหมครับ แต่งงานกับผมไหมครับ
หันหลังไว้ก่อน ว้ายอีเด็ก
<laughs> โอ้ยเด็กน้อย เด็กน้อยพี่อะ
เดี๋ยวขวัญจับให้มันหน่อย
เดี๋ยวพี่ไปซื้อปืนนั้น ก่อนแป๊บ ปืนอันนั้นอะ
จะออกจากแมป
อ้าว โฆษณา งั้นเอานี่ แค่นี้ค่ะแค่นี้นะคะ
แหมมันโฆษณาไม่ได้
บ๊ายบาย